สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SomSak Story ครับผมวันนี้ผมก็ จะมาลงข่ายนะครับผม นี่ครับผม ก็บริเวณตรงนี้นะครับผม จะลงชายๆนะครับผม เพราะผมไม่ได้ใช้เรือนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะลงน้ำลึกได้นะครับผม ก็จะลงบริเวณด้านนี้นะครับ ตอนนี้คลื่นมันค่อนข้างแรงนะครับผม คลื่นมันแบบ มันก็ไม่แรงเหมือนขนาดคลื่นทะเลนะครับผมแต่มันก็ อย่างตะคัดของผม อันนี้มันไม่มีเชือกข้าวล่างนะครับผมเชือกข้าวล่างนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะดักก่อนครับประมาณนี้ประมาณช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะใช้ มือนะครับกด ตะคัด นะครับผมให้มันลงไปในดินนะครับผมเพื่อที่ เวลาคลื่นซัดแล้วมันก็จะไม่ลอยขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวก็ไปชม กันเลยนะครับผมว่าวันนี้ผมจะ ดักปลาได้ไหมนะครับผมไปติดตามชมกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ลงถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว อีกประมาณสักให้มืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูตะคัดกันครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าครับ ครับท่านผู้ชมก่อน มืดเราก็จะ ก่อกองไฟไว้ก่อนนะครับผม เพื่อที่ให้ แสงสว่างหรือไม่ก็ เกิดฟันนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ ยุงลิ้นและแมลงนะครับเข้ามากัดเรานะครับ ช่วงที่เรา รอเก็บ รอดูปลาที่เราดักตะข่ายไว้นะครับผม ก็ ใช้เศษไม้นะครับผมที่ เราเก็บไว้ใน เพื่อให้มันแห้งอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ใช้ยางนะครับผมที่ขาดครับเพราะว่ามันสามารถมาเป็น เชื้อเพลิงเวลาที่เราก่อไฟได้ดีเลยนะครับผม เราต้องใช้ไม้ชิ้นเล็กๆก่อนนะครับผมเศษไม้เล็กๆเพื่อ มันจะได้ลุกง่ายนะครับผม แล้วเราค่อยใช้ ไม้ใหญ่ๆครับผมใส่เข้าไปนะครับ โอเคเริ่มมีฝันแล้วครับเริ่มลึกแล้วครับ เราก็จะอยู่กันประมาณนี้ครับจนมืดนะครับผมแล้วก็ประมาณสัก ทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับผมเราถึงจะไปลงไปดูตะข่ายกันนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 7:55 น.นะครับผมผมก็จะมาดู ตะข่ายที่ดักไว้เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนฝนตกแรงมากครับผม ก็ เก็บ มาดูตะข่ายก็ประมาณ3 ทุ่มกว่านะครับผมก็ ถ่ายทำก็ไม่สะดวกนะครับผม <laughs> คนเดียวนะครับใช้โทรศัพท์มือถือด้วยก็ ถ่ายทำค่อนข้างลำบากนะครับ วันนี้ผมว่าผมจะย้ายตะข่ายใหม่เพราะว่าน้ำ ขึ้นสูง น้ำเริ่มขึ้นสูงแล้วครับ ก็ เดี๋ยวผมจะย้ายตะข่ายใหม่นะครับผมก็น้ำขึ้น เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า จะมีผลงานไหมครับว่าเช้านี้ เมื่อคืนก็มายามแล้วได้ไป2ตัว <laughs> เป็นปลากับกับปลานิลนะครับผมเดี๋ยวมาดูเช้านี้ครับผมว่า จะมีผลงานอะไรไหม ไปตามชมกันเลยครับ แล้วครับ เจอแล้วครับตัวแรก ตัวแรกนี่เป็นปลานิล อ๋อ ปูตามีมาแล้วครับ นี่แหละนะ ปลาช่อน ปลาแรด ปลานิล เฮ้ยมีปูด้วย หอยเชอรี่ก็มาตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ มันก็อีกตัวหนึ่งครับ
ว่าเอออยู่ข้างล่างหัวลงอยู่ข้างบนเลยพายเรือดูแล้ว
อันนี้ไซส์ใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ปลาไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ ก็ขออนุญาต เก็บปลาก่อนนะครับปลดปลาจากตะคัดนะครับ ก็ชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ